สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นสัปดาห์แรกที่เรามาเจอกันกับรายวิชางานประดิษฐ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คุณครูชื่อธนิตอรชาญพันธลักษณ์จะมาเป็นครูผู้สอน สัปดาห์แรกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันก่อนว่าวิชางานประดิษฐ์เนี่ยค่ะเราจะต้องเรียนอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ วิชางานประดิษฐ์นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการงานอาชีพ เพราะฉะนั้นเวลาสอบเก็บคะแนนปลายภาคจะรวมอยู่กับวิชาการงานนะคะ ส่วนการเรียนวิชางานประดิษฐ์ปกติแล้วเนี่ยค่ะ คุณครูจะให้ทำเป็นชิ้นงานส่งเพื่อเป็นการเก็บคะแนน แต่ว่าเทอมนี้ค่ะจะเป็นการเรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลย เพราะฉะนั้นมันจะยากลำบากมากในการที่เราจะทำเป็นชิ้นงานการประดิษฐ์ขึ้นมา ดังนั้นเวลาที่คุณครูสอนออนไลน์จบ คุณครูก็จะให้เป็นชิ้นเป็นใบงาน แล้วก็เป็นแบบทดสอบแทนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ทำแล้วก็เก็บคะแนน ในเทอมนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งเพื่อที่จะให้กับคนในครอบครัวหรือว่าให้เพื่อนในโอกาสต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องของความหมายของงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์คืออะไร ใครรู้บ้างเอ่ย ความหมายของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ก็คือสิ่งที่เราทำขึ้นหรือว่าเราสร้างขึ้นเพื่อที่จะเลียนแบบให้เหมือนของจริงตามธรรมชาติ หรือว่าเราอาจจะ สร้างขึ้นมาแล้วมีรูปแบบแปลกใหม่ไปเลย ไม่เหมือนของจริงตามธรรมชาติก็ได้นะคะ ทีนี้ งานประดิษฐ์ส่วนใหญ่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะทำมาจากเศษวัสดุหรือว่าสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วหรือว่าเหลือใช้นะคะนำมาประดิษฐ์ให้เป็นชิ้นงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ทำมาแล้วให้เป็นของเล่น หรือว่าเป็นของใช้หรืออาจจะเป็นของตกแต่งบ้านนะคะ พวกนี้ก็คือสามารถนำมา ประดิษฐ์ให้เป็นชิ้นงานใหม่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่บ้านกันใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นพวก ของออนไลน์ใช่ไหมส่งสั่งออนไลน์มา ก็จะมีอะไรคะ มีอะไรเหลืออยู่เวลาเราสั่งออนไลน์มา จะเหลือเป็นกล่องกล่องกระดาษใช่ไหมคะ กล่องกระดาษตัวนี้ค่ะ ที่เรา เอ่อจะเอาไปทิ้ง อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ เราสามารถนำมาประดิษฐ์ให้เป็นชิ้นงานของแต่งบ้าน หรือว่าเป็นของใช้ของเล่นได้นะคะ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอ่อ ของตกแต่งของใช้พวกนี้ที่เราทำเองหรือว่าเราประดิษฐ์เองเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเก็บไว้แล้วก็ให้กับ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าให้กับเพื่อนเนื่องในโอกาสต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่า วันปีใหม่ แล้วก็วันอะไรอะวันวาเลนไทน์นี่วันวาเลนไทน์เราทำอะไรคะ ดอกไม้ประดิษฐ์ใช่ไหม เป็นการประหยัดเงินด้วย ประหยัดเงินด้วย แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ว่า รูปแบบที่เราทำเนี่ย งานประดิษฐ์มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็จะเป็นพวกแบบผ้าปะติด หรือว่ากล่องใส่ของเนี่ยค่ะกล่องใส่ของกล่องที่เราซื้อของออนไลน์มาอย่าทิ้งเอามาทำเป็นกล่องใส่ของได้นะคะดอกไม้ประดิษฐ์ให้วันวาเลนไทน์นะคะแล้วก็เป็นพวกกระป๋องออมสินโคมไฟ โมบายเครื่องแขวนเอาไว้แต่งบ้านนะคะพวกนี้ เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้โดยใช้วัสดุหรือว่าเศษสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราทำสวยๆสามารถหารายได้ได้เลยนะคะขายได้เลยนะคะพวกนี้ โพสต์ขายในเน็ตหรือว่า ขายตาม ตลาดนัดทั่วไปคุณครูเคยเห็นมีการเอาเขาเรียกอะไรนะขวดขวดพลาสติกอะค่ะเอามาประดิษฐ์ให้เป็นกระปุกออมสินอย่างเงี้ยค่ะขายอันนึงยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทก็ขายได้อันนี้ถือว่าเป็นรายได้เข้ากระเป๋าตัวเองอีกนะคะถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งทุกชิ้นงานนะคะเราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็ต้องมีความรู้ในหลายๆอย่างเพื่อให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นการประหยัดแรงงานนะคะประหยัดเวลาและที่สำคัญเลยคือประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะและผลงานที่เราทำออกมาก็จะมีคุณภาพซึ่งถ้าผลงานชิ้นงานของเราทำออกมามีคุณภาพเนี่ยเราสามารถที่จะนำชิ้นงานนั้นไปจำหน่ายไปขายเพื่อที่ให้เกิดเป็นรายได้กับเราได้นะคะทีนี้ขั้นตอนในการที่จะทำให้ชิ้นงานของเรามีคุณภาพเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งหมดอยู่หกขั้นตอนที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะนั่นก็คือหนึ่งคือการสร้างทักษะทักษะการสร้างชิ้นงานนะคะสองก็คือแผนภาพความคิดสามก็คือกระบวนการของการประดิษฐ์นะคะสี่ก็คือการประดิษฐ์ของใช้นะคะห้าเป็นการประดิษฐ์ของตกแต่งนะคะแล้วก็ ข้อสุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์นะคะประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งที่เราทำด้วยตัวเองนะคะอันนี้จะเป็น หกขั้นตอนที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างจะเป็นการประดิษฐ์ชิ้นงานง่ายๆนะคะแต่ออกมาสวยงามแล้วก็เราสามารถที่จะนำไปจำหน่ายเพื่อที่จะให้เป็นรายได้ของตัวเองนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราดูคลิปวิดีโอจบเนี่ยในท้ายบทเดี๋ยวคุณครูจะมีเป็นใบใบงานนะคะใบงานให้ซึ่งให้นักเรียนนะคะเขียนลงในสมุดนะคะเขียนเขียนคำถามคำตอบลงในสมุดแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะคะส่งในอัลบั้มที่คุณครูลงไว้นะคะ เป็นการเก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงดูจบแล้วก็อย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะ เกี่ยวกับการเรียนเรื่องทักษะการสร้างชิ้นงานนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมทำใบงานส่งให้คุณครูด้วยนะคะ
เริ่มแรกเราก็ต้องมีขวดอันนี้มาก่อนใช่ไหม แล้วเราจะเริ่มทำอะไรก่อนดีทำหูก่อน
หู
ทำหูงี้โอเคปะว่าเอาสีอะไรดี
ชมพูค่ะ
สีชมพูครับผมนี่สีชมพูเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะตัดเป็นหูนะคะตัดเป็นหูแบบนี้นี่ตามแบบแบบนี้เลยอ่าคราวนี้ใช้กรรไกรพี่ปาวานปาวานดูพี่ปักเป้ามาพี่ปักเป้ามาเขามา
ไม่เห็นมีเลย
จริงเหรอ <laughs> นี่พี่ปักเป้าเขามาบอกว่ากรรไกรเนี่ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะเดี๋ยวมันบาด
ขั้นตอนแรกเรามาทำหูทั้งสองข้างกันก่อน เริ่มจากการวาดหูด้วยปากกา หรือว่าดินสอ เสร็จแล้วก็ค่อยๆตัดนะคะ เพราะกรรไกรเนี่ยคมมากๆเลย หูของพี่หมูจะมีสองสี มีสีชมพูกับสีขาว ติดหูทั้งสองสีด้วยกาวให้เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้ก็ได้หูแล้วสองข้าง ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องตัดกระดาษเพื่อทำเป็นลำตัวของพี่หมูกัน โดยเราจะใช้กระดาษสีชมพูมาวัดความยาวของขวดน้ำกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับตามแนวไปเลย แล้วก็ตัดกระดาษตามแนวที่เราพับไว้ แล้วก็จะได้กระดาษสีชมพูรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ส่วนนี้นี่แหละค่ะที่เราจะไปทำเป็นลำตัวของหมู หลังจากนั้นเราจะกำหนดตำแหน่งของรูหยอดเหรียญ โดยนำกระดาษที่ตัดเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้แหละมาพับครึ่ง แล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมยาวๆ ตัดตามแนวที่วาดไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดหูด้วยกาว พอติดหูเรียบร้อยแล้ว มาถึงตรงนี้ น้องๆต้องคว่ำกระดาษลง โดยเอาส่วนที่มีหูสีชมพูเนี่ยอยู่ด้านบนของตัวขวดน้ำ เพราะว่าเราจะพับหูสีขาวขึ้นมาแบบนี้ละค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะเจาะขวดน้ำด้วยมีดคัตเตอร์ ขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆห้ามทำเองเด็ดขาดเลย คงต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์เนี่ยคมมากๆ นิ้วขาดได้เลยนะ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่อันตรายมาก เพราะฉะนั้นพี่ข้าวตูขอย้ำเลยนะคะว่า ห้ามทำเองเด็ดขาด
คราวนี้พี่หมูเรายังขาดอะไรครับดูจากตัวนู้นยังขาดอะไรอยู่
ขา
ขาขาจะต้องเป็นลูกปัดแบบนี้นี่พี่ตุ๊กเอาลูกปัดมาติดขาโอเคไหมเดี๋ยวเรามาจุดตำแหน่งขาก่อน นี่แล้วก็จุด สีด้านแบบนี้ประวาน จืด
ให้กระออกมาแล้วจ้ะ
จะออกมาแล้วเหรออ่ะประวานเอาลูกปัดไปติดเลยเอาลูกปัดไปแกะไว้
มันทากาวก่อนนะ
ใช่ประวานทากาวก่อนเลย โอเค อ่ะประวานลูกปัดมาคนละอันนับหนึ่งถึงสิบนะแต่เอาแบบช้าๆหน่อยนะโอเคไหมนี่ทางนี้
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคตอนนี้ก็ได้หมูหน้าตาแบบนี้แล้วประวานยังขาดอะไรอยู่ครับ
บ้าครับ
ขาดตาพี่ตุ๊กขอตามาติดหน่อย
นิดนึงนะครับ
โอเค นิดนึงนะครับแล้วก็กดไว้สักนิดนึงก่อนนะคะรอให้กาวมันแห้งก่อน ดูซิยังขาดอะไรอยู่อีกครับมีตาแล้วขาดอะไรครับ ขาดอะไรเอ่ย
จมูก
จมูกโอเคประวานเดี๋ยวเอาเป็นปากกาเมจิกมาวาดดีไหมเอาสีอะไรดีครับชมพูดีไหม
ดีครับ
อ่าชมพูครับผมมา กระปุกออมสินอุดอุดจากขวดน้ำนี่อ่าไหนลองหยอดสิประวาน โอเคอ่ะหยอดอีกอย่างนี้นะคะเด็กๆเขาก็จะรู้จักการออมเงินนะแล้วก็ยังรู้จักที่จะใช้ขยะเนี่ยมารีไซเคิลเป็นของเล่นได้ด้วย